สวัสดีรักแรกพบ และขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พ่อมีนัดคุยงานที่คาเฟ่ในตัวเมืองใกล้บ้าน พาลูกสาวไปด้วย พ่อเลยเก็บบรรยากาศมาฝากครับ คาเฟ่นี้ต้องบอกว่า natural สุดๆ รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ เหมาะแก่การนั่งจิบกาแฟ นั่งชมพืชไม้นานาพันธุ์ที่เต็มไปด้วยความเขียวขจี และฟังเสียงน้ำตกจำลองที่ไหลลงมาตลอดวัน feel ธรรมชาติในตัวเมืองชัดๆ ใครที่ชอบเที่ยวคาเฟ่สายธรรมชาติ ถ้าได้มาลองเที่ยวที่นี่น่าจะถูกใจไม่น้อยเลยครับ ถึงแม้วันนี้สภาพอากาศข้างนอกจะร้อนมาก แต่พอเดินเข้ามาในคาเฟ่ได้เห็นบ่อน้ำแบบนี้ คุณพ่อและลูกก็รู้สึกเย็นขึ้นมาทันทีเลยครับ การจัดแต่งคาเฟ่ลงตัวและสวยมาก บรรยากาศให้เต็มไม่หักเลย เมื่อพ่อคุยงานเสร็จแล้ว ก่อนกลับพาลูกสาวแวะเก็บภาพบรรยากาศอีกนิดหน่อย เดินให้ครบทุกโซนไปเลย มาทั้งทีต้องเอาให้คุ้ม คลิปนี้ no sponsor นะครับ รีวิวจากใจจริงๆ EP หน้าพ่อและน้องเมต้าจะพาไปเที่ยวต่อที่ไหน รอติดตามชมกันเลยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ